สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนทุกท่านนะครับ ผมช่างเป๊กนะครับผม ร้านผลิตตู้ลำโพง พี อี เค Sound นะครับ วันนี้ผมพามาชมตู้ซับเบส ขนาด สิบแปด นิ้วนะครับ พี อี เค ดับเบิลยู แปดสิบ นะครับ วันนี้พามาชมแล้วก็มาอธิบาย หลักการทำงาน หนึ่งหัวข้อนะครับ หัวข้อนั้นก็คือนะครับ ตู้ลำโพง พี อี เค ดับเบิลยู แปดสิบ นะครับผม สามารถนะครับ save ดอกลำโพงของท่านนะครับ ไม่ว่าจะเป็นรุ่นไหนนะครับผม จะช่วย save ดอกลำโพงไม่ให้ลำโพงของเรา ช้ำ แล้วก็ ทำงานได้เต็มประสิทธิภาพนะครับ ใช้งานได้ยาวนานขึ้นนะครับสำหรับดอกลำโพงแต่ละรุ่นนะครับผม ส่วนหลักการทำงานของตู้ลำโพง พี อี เค ดับเบิลยู แปดสิบ นั้นนะครับ สังเกตดูนะครับ ด้านหน้าจะมี ช่องระบายอากาศนะครับ หรือว่าช่องลมนั่นเองนะครับ เราใส่ดอกลำโพงเข้าไปนะครับ พอดอกลำโพงทำงานนะครับ ช่องระบายนี้ก็จะช่วย support ลมนะครับ ที่อยู่ด้านในตู้ ได้ระบายออกมานะครับ ระบายทั้งความร้อนแล้วก็ ระบายทั้งลมออกมานะครับ เพื่อจะไม่ให้ลำโพงทำงานอยู่ด้านในตู้ทำงานหนักจนเกินไปนะครับ ก็คือว่าง่ายๆ ดอกลำโพงจะทำงานสบายขึ้นนะครับผม แต่น้ำเสียง ก็ยังเป็นลูกออกมานะครับ นะ นี่นะครับหลักการทำงานของตู้เบส พี อี เค ดับเบิลยู แปดสิบ นะครับ ข้อดีก็คือ ข้อนี้นะครับช่วย save ดอกลำโพงของท่าน ให้ดอกลำโพงของท่านนะครับ ใช้งานได้ยาวนานยิ่งขึ้นนะครับผมนะนี่ครับคือข้อดีนะครับ แต่เรื่อง คุณภาพนะครับ ก็ คุ้มค่ากับเงินของท่านนะครับผมนะ ก็จะประมาณนี้นะครับผม ข้อนี้ นะครับ ก็ถือว่า อาจจะเป็นประโยชน์แล้วก็เป็นแนวคิดให้กับทุกๆท่านนะครับ ที่กำลังจะ เปลี่ยนตู้เบสหรือว่าจะทำตู้ซับเบสนะครับผม นะ ข้อนี้ที่ผมยกขึ้นมานะครับ ก็คือตู้ตัวนี้สามารถช่วย save ดอกลำโพงของท่านนะครับ แล้วก็ สิ่งที่ตามมาก็คือนะครับ ในเมื่อ ดอกลำโพงของท่าน นะครับทำงานได้สบายขึ้น สิ่งที่ตามมาก็คือนะครับ การทำงานของ power นั่นเองนะครับ power amp นะครับ นะครับ จะทำงานไม่หนักจนเกินไปนะครับ เพราะว่า เป็น ตู้ที่ออกแบบมา เพื่อนะครับ save ดอกลำโพงได้ในระดับหนึ่งนะครับผม ทุกท่านลองคิดดูนะครับ ดอกลำโพงทำงานนะครับ ทำงานอยู่ในตู้นะครับ ถ้าไม่มีช่องระบายออกมานะครับ คิดดูนะครับว่ามันจะอั้นหรือว่าอึดอัดแค่ไหนนะครับ ดอกลำโพง นะครับ ข้อเสีย ที่ลำโพงอั้นหรือว่าอึดอัดนั่นเองนะครับ จะทำให้ดอกลำโพงของท่านหย่อนเร็วนะครับ เพราะว่าไม่มีที่ระบายออกมา ส่วนตู้เบส พี อี เค ของเรานะครับ ตอบโจทย์นะครับ ตรงนี้ได้เป็นอย่างดีนะครับผม นะ นี่นะครับ ก็คือประโยชน์และก็ข้อดีนะครับผมของตู้เบส พี อี เค ดับเบิลยู แปดสิบ นะครับผม ในเมื่อดอกลำโพงของเราทำงานในตัวตู้นะครับ ทำงานได้สบายขึ้นแล้ว ข้อดีต่อมาก็คือว่า power ของเราจะทำงานสบายๆนะครับ โดยไม่ ไม่ต้องอัดแรงจนเกินไปนะครับ นี่นะครับข้อดีนะครับ นะ หาก ท่านชื่นชอบคลิปนี้นะครับ ผมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ ให้ผมด้วยนะครับ นะ ก็ให้ชมรายละเอียด ของตู้ อีกสักนิดหนึ่งนะครับ ก่อนจะจบคลิปนี้นะครับ หากลูกค้าท่านใดสนใจหรือว่าทุกๆท่านสนใจตู้ลำโพง พี อี เค ดับเบิลยู แปดสิบ นะครับผม เบอร์โทรศัพท์ของผมนะครับ ศูนย์ หก ห้า หก ห้า แปด หนึ่ง เก้า ศูนย์ ห้า นะครับ หรือจะแอดไลน์เบอร์นี้เลยนะครับผม มาดูตัวตู้กันนิดนึงนะครับผม ตู้ของผมจะใช้ไม้อัดตาภูเขานะครับ ยี่สิบ มิลนะครับผม ยี่สิบ มิลทั้งใบนะครับผม นี่ครับ งานก็จะเนียนประมาณนี้นะครับ นะ นะครับ ส่วนคลิปหน้านะครับ ก็จะมีข้อดีอีกหนึ่งข้อนะครับ ขอให้ทุกท่านติดตามแล้วก็ รอรับชมนะครับ ถึงข้อดีอีกหลายๆข้อนะครับ ที่ผมยังไม่อธิบาย ส่วนวันนี้ผมมาอธิบายข้อดี ข้อนี้ข้อแรกก่อนนะครับ คือตู้สามารถเซฟดอกลำโพงของท่านได้ ดอกลำโพงของท่านจะ มีอายุการใช้งาน ยาวนานขึ้นนะครับผมนะ นะครับ สิ่งที่ผมพูดมาเหล่านี้นะครับ ขึ้นอยู่กับดุลพินิจของท่านนะครับ ท่านจะพิจารณาแบบไหน หรือว่าความคิดเห็นอาจจะตรงกันกับผม หรือว่าอาจจะไม่ตรงนะครับ ผมก็ต้องขอโทษขออภัยไว้ด้วยนะครับผม นะ ก่อนจะทิ้งท้ายคลิปนี้นะครับ ผมจะพาเดินชมนะครับ รอบๆตัวตู้นะครับ ส่วน คลิปนี้ผมขอบคุณนะครับ ผมที่เข้ามารับชมแล้วก็กดไลค์ให้ผมนะครับ นะครับ หากสนใจตู้นะครับ เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ หก ห้า หก ห้า แปด หนึ่ง เก้า ศูนย์ ห้า นะครับผมช่างเป็กนะครับ รับรองนะครับ ตู้เบส พี อี เค ดับเบิลยู แปดสิบ จะไม่ทำให้ท่านผิดหวังแน่นอนนะครับผมนะ นะครับ ดูด้านหน้านะครับ ด้านหน้าเสร็จก็พาไปดูด้านหลัง ครับ นี่คืออุปกรณ์นะครับที่ท่านจะได้นะครับ ประมาณนี้ครับเป็นเหล็กนะครับ ส่วนคลิปต่อไปนะครับ อย่าลืมติดตามนะครับ ผมจะทำคลิป ถึงข้อดีของตู้เบส พี เค ดับเบิลยู แปดสิบ นะครับ อีกหลายข้อนะครับ ผมจะมาตอบคำถามแล้วก็ อธิบายให้ทุกท่านได้รับชมรับฟังนะครับ ส่วนคลิปนี้ขอบคุณนะครับผม ขอบคุณอีกครั้งหนึ่งนะครับ ผมที่เข้ามารับชมคลิป ของผมนะครับ นะ ครับ ทิ้งท้ายคลิปนี้ไว้ เพียงเท่านี้ ขอบคุณและขอสวัสดีครับ